เทสปั๊มมิตซูบิชิปาเจโร่สปอร์ต 2.4 ครับ ทำอาการนะนี่รถมิตซูปาเจโร่ ตรงนั้นนะครับเรามีชุดซ่อมมีอะไรนะพร้อมนะครับสตาร์ทไม่ติดวิ่งไม่ออก เปลี่ยนชุดซ่อม ซ่อมได้ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทั้งลูกราคาแพง เปลี่ยนชุดซ่อมเอาราคากันเองกันเอง นี่รอบสตาร์ทนะครับ สตาร์ทไม่ติดวิ่งไม่ออก ถ้ารถสตาร์ทไม่ติดถ้าสงสัยว่าจะปั๊มเสียหรือเปล่าก็เอามาลองเช็คดูนะครับ เพราะว่าการสตาร์ทไม่ติดเป็นได้หลายอย่าง เกิดไปซื้อปั๊มทั้งลูกราคาเป็นหมื่นก็ยังไม่ติดอยู่ก็มี เราเอามาเช็คดูก่อนถ้าปั๊มไม่เสียก็ไม่ต้องไปเปลี่ยน แค่ test เฉยๆก็ได้ครับ เอาให้เสร็จทุก step เลยนะครับ โอเค เสร็จทุก step แล้วนะครับ การันตีติดง่ายวิ่งดีแน่นอน ขอบพระคุณครับที่ติดตามครับสวัสดีครับ